มาออกแล้ว ขณะนี้ น้องขวัญเป็นตัวนำ อัตตปือตัวที่สอง บุญบารมีตัวที่สาม อมตะตัวที่สี่สปาร์คตัวที่ห้า ที่โค้งไปเจ็ด น้องขวัญเป็นตัวนำ บุญบารมีตัวที่สองสปาร์ตคัสตัวที่สามอมตะตัวที่สี่ ที่โค้งไปหกออกทางตรงรอบแรก น้องขวัญเป็นตัวนำบุญบารมีตัวที่สองสปาร์ตคัสตัวที่สาม อมตะตัวที่สี่อัตตปือตัวที่ห้า ดาวมังกรตัวที่หกที่โค้งไปเก้าน้องขวัญเป็นตัวนำสปาร์ตคัสตัวที่สอง บุญบารมีตัวที่สามอมตะตัวที่สี่ อัตตปือตัวที่ห้า ที่ป้ายแปด น้องขวัญเป็นตัวนำ บุญบารมีตัวที่สองอมตะตัวที่สาม อัตตปือตัวที่สี่ ที่โค้งไปเจ็ดน้องขวัญเป็นตัวนำอมตะแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้วอัตตปือแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามอีกหนึ่งมาต่อไปเป็นบุญบารมี ขณะนี้ น้องขวัญเป็นตัวนำอมตะตัวที่สองอัตตปือตัวที่สาม ที่โค้งไปหกออกทางตรง อมตะแรงทะลุผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วขณะนี้ อมตะเป็นตัวนำอัตตปือตัวที่สองเนี่ยอมตะเป็นตัวนำอัตตปือตัวที่สองเดอะวินเทอร์ตัวที่สาม นี่อมตะเป็นตัวนำติดตามด้วยเดอะวินเทอร์อัตตปือและภูหลวง